เลยทุกคนไปดูนะน้าจิตอืมน้าจิตน้าหนึ่งอย่างเงี้ยน้าจิตอะค่ะ โอ้โหเป็นสารพัดโรคหลายคนก็รู้เนาะน้าจิตไปไหนมีแต่คนถามว่าทำไมเดี๋ยวนี้สวยทำไมเดี๋ยวนี้แข็งแรงมากเพราะน้าจิตเมื่อก่อนเขาเรียกกันว่าเป็นคนขี้โรคกวาดบ้านยังไม่ไหวเลยทุกคนกวาดบ้านมือก็อ่อนเพลียอ่อนเพลียไม่มีแรงนะคะน้าจิตเป็นคนที่ไม่มีแรงทำอะไรเลยเพราะป่วยหนัก นะคะเป็นหลายโรคลุมเล้าในร่างกายเลือดจางเอยเนื้องอกเอยผ่าตัดก็ไม่ได้เพราะว่าเลือดจางมาก โอ้โหสภาวะภูมิแพ้อะไรเยอะไปหมดเลยทุกคนแพ้ทุกสิ่งจิงกระเบลทีนี้น้าจิตอะค่ะทุกคนคิดดูนะจากคนที่ป่วยหนักมากจากคนที่ไม่เหลือแบบคือไม่มีความหวังแล้วอะไรเงี้ยทุกวันนี้น้าจิตเดินทางตลอดจากเมื่อก่อนเดินทางไม่ได้เลยทุกคนเดินทางไม่ได้เลยเหนื่อยหอบ เดินทางเมื่อไหร่ป่วยเมื่อนั้น นะคะป่วยหนักเมื่อนั้นตอนนี้ทุกคน สบายมากเดินทางตลอดแล้วก็สุขภาพแข็งแรงมาก